วิถีชีวิตบ้านนอกของฝรั่งเยอรมันพี่น้องค่ะฝรั่ง <laughs> วิถีชีวิตฝรั่งบ้านนอกของฝรั่งเยอรมันที่มา <laughs> อยู่ที่มหาสารคามบ้านค่อย <laughs>
Ja.
เป็นได้เท่าเย็นดีวะเย็นดีวะเย็นดีวะเท่า
Ja. Hast du? So gut. Aus, zu viel.
Kein Problem.
Doch.
ที่แรกที่เอาก๊อกแบบเป็นบัวมาให้เพิ่นว่าบ่เป็นหยังอันนี้อาบได้ว่าซั่นดีก็บัวอีกแล้วว่าน้ำไหลดี <laughs> หน้าบ่ล้าง กิน
Nein, fertig.
เกซิก
Okay, fertig.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันเนาะค่ะเนาะวิไลก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเช้านี้อากาศดีสดใสเนาะค่ะเช้านี้อากาศดีสดใสวิไลกับพ่อใหญ่ก็ได้พาครอบครัวมาทำบุญนะคะเช้าวันที่5นะคะวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคมนะคะพี่น้องค่ะพากันมาเฮ็ดบุญค่ะ มาที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะอันถ้าผู้ใดเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับวิไลหรือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันกับวิไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิไลเป็นคนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะได้ฤกษ์งามยามดีวิไลกับพ่อใหญ่กับพาครอบครัวพาน้องพานุงพาลูกพาหลานมาเฮ็ดบุญก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวต่อที่จังหวัดระยองเนาะค่ะบุญกุศลผลบุญมื้อนี้เนาะค่ะที่วิไลกับครอบครัวและกับพ่อใหญ่เฮ็ดวิไลก็ขอแบ่งปันแบ่งสุขแบ่งบุญให้พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนได้มีความสุขนะคะ ได้เจอแต่สิ่งดีๆ ได้มีความสุขได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกันเด้อจ้ะพาพ่อใหญ่มาวัดเนาะค่ะ วัดวังน้ำเย็นที่วัดป่าวันน้ำวัดวังน้ำเย็นมหาสารคามไปแล้วพี่น้องคะคุณ <laughs> พูดว่าเป็นติ
ใช้ใบมันเป็นยังไง
มาไหว้พระเฮ็ดบุญจ้ะ
เกิดมาเป็นคนแม่นั่นเองถวายฝากใจ
<laughs> ชุดหนึ่งจะใหญ่
ตามพวงญาติพี่น้องร่วมมาสายธาราแห่งจิตใจไหลรวมกันครับก่อนอื่นขออนุญาตกราบ
มาฝากพี่น้องค่ะ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเนาะค่ะเนาะมาบ้านสารคามจักเทียเฮา
วาสวัดป่าดอนน้ำเย็นตำบลเกิดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยความเคารพนอบน้อม
ค่ะฝรั่งเยอรมันมารู้จักวัฒนธรรมไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพาเขาวัดเขาวารู้จักวัฒนธรรมไทย รู้จักสิ่งดีๆ รู้จักเข้าวัดเข้าวาในประเพณีไทยคนไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะการไปทำบุญไหว้พระหรือการไปทำบุญขอพรก็เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเนาะค่ะพี่น้องค่ะเช้า8โมงเช้าเนาะค่ะของวันศุกร์ที่6เนาะค่ะเดือนตุลาคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ฤกษ์งามยามดีก็ออกตะล่อนตะล่อนกันอีกละค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เรามา holiday เนาะค่ะพ่อใหญ่เรามาเที่ยว หรือว่าพ่อใหญ่มาเยี่ยมเยียนครอบครัวเนาะค่ะอันนึงก็คือว่าพ่อใหญ่เราบ่ได้อยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะการมาเที่ยวเมืองไทยการมาเมืองไทยก็หนึ่งเจอครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะหนึ่งมาเจอครอบครัวหนึ่งมาเที่ยวบวกร่วมด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องจะให้เราอยู่บ้านซื่อๆมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะเอาแค่อันอาทิตย์เดียวก็เหลือเฟือละค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่กับลูกชายก็ได้เดินทางเนาะค่ะจากสารคามสู่จังหวัด ระยองค่ะพี่น้องค่ะก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะลูกชายก็ขับมาเรื่อยๆเนาะค่ะอ้างก็จนถึงจังหวัดระยองนี่ ขอบอกนะคะมืดอึมครึมตลอด แต่ว่ามันก็มีฝนตกลงมาบ้าง มันก็มีบางจุดที่มีฝนตก มันก็มีบางจุดที่ฝนไม่ตกนะคะแต่พี่น้องคะขอบอกนะคะฝนตกฝนลิ่นมาตลอดค่ะ พี่น้องเพราะว่าเป็นอย่างอากาศสภาพอากาศบ้านเฮาช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะด้วยความที่ว่าวิไลก็มีรถเนาะค่ะรถคันนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงจากแรงใจของพ่อใหญ่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเท่าที่วิไลบอกนะคะเนาะถ้าไม่มีฝรั่งชื่อมากกับวิไลกับบ่มีมือนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ้านที่วิไลมีก็มีเป็นของตัวเองนั่นคือบ้านถึงจะไม่สวยราคาเป็นหลักล้าน แต่ก็บ้านที่มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะค่ะเนาะอันรถคันที่ขี่อยู่นี่ก็สิว่าน้ำพักน้ำแรงก็สิแม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้ำพักน้ำแรงที่ตะแคงนอนอยู่กับพ่อใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือเป็นผลที่ ได้มาจากความรักความเมตตาเนาะค่ะจากพ่อใหญ่เนาะให้เราว่าบ่อยากนั่งเครื่องไปพ่อใหญ่เราว่าอยากนั่งรถเนาะค่ะก็เลยให้ลูกชายขับรถจากชลบุรีเนาะค่ะไปบ้านเนาะค่ะเอารถไปไว้บ้านไปให้วิไลกับพ่อใหญ่ใส่อยู่บ้านบ้านนี้ก็เลยบอกลูกชายว่าอย่าฟ้าวกลับลงไปเพราะว่าจะให้พ่อใหญ่ขับมาผู้เดียววิไลก็บ่อยากให้พ่อใหญ่ขับเพราะว่าถนนหนทางบ้านเฮามันบ่คือถนนหนทางบ้านเขาเจ้าพี่น้องค่ะถนนหนทางบ้านเพิ่นมันกับเขาเจ้าขับรถมีระเบียบเนาะค่ะแล้วอีกอย่างเส้นทางมาทางระยองหรือว่ามาทางชลบุรีรถ พ่วงรถใหญ่มันก็หลายวิไลก็เลยบอกว่าให้ลูกชายหยุดงานแล้วก็มาอยู่มาเที่ยวมาอยู่บ้านจนกว่าพ่อใหญ่จะเดินทางลงไประยองแล้วก็ให้ลูกชายขับรถลงมาระยองนำกันพร้อมกันเนาะค่ะวิไลก็ถามพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่เจ้าเมื่อยบ่เจ้าโอเคบ่พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่พอใจแล้วก็พ่อใหญ่มีความสุขในการได้นั่งรถมาแบบนี้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ก็ชมลูกชายวิไลว่าขับรถโอเคบ่ชะเวิดชะวาดเนาะค่ะ เราทั้งสี่คนแม่ลูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่ลูกแล้วก็บวกกับพ่อใหญ่เนาะค่ะก็คือวิไลพ่อใหญ่ลูกชายลูกสะใภ้ก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยเนาะค่ะพอลูกชายมาส่งถึงที่โรงแรมที่พักเนาะค่ะเราก็พักที่โรงแรมเรียบร้อย เอาเช็คอินเช็คหยังแล้วเนาะค่ะ วิไลกับพ่อใหญ่ก็พาลูกชายไปกินข้าวแลงก่อนที่เขาจะเดินทางย้อนกลับไปที่จังหวัดชลบุรี เพราะลูกชายวิไลเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีค่ะ วิไลและพ่อใหญ่แม็กก็จะพาตะลอนตะลอนนะคะ ที่ระยองหาดแม่รำพึงนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้วิไลและพ่อใหญ่นะคะ พี่น้องคะ จากหาดแม่รำพึงเราก็จะไปต่อกันที่เกาะช้าง แล้วพ้อกันใหม่เจอกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจน มีความสุขตลอดทุกคนเด้อค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ จากวิไลและพ่อใหญ่มากค่ะ